สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสาธิตการทำ กระทงฉัตรนภานะคะ ตั้งชื่อเองนะคะ คู่กับคลิปคราวที่แล้วนะคะ เป็นกระทงธนดล อันนี้ก็เป็นกระทงฉัตรนภาค่ะ ใช้ใบตองในการพับกลีบนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบโกสนค่ะ หากใครมีดอกบัวหรือว่ากลีบดอกไม้ ก็สามารถใช้แทน ใบโกสนได้นะคะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะทำกลีบกระทงแบบนี้นะคะ คล้ายๆกลีบคอเสื้อนะคะ แต่เราทำไม่สวยเท่าเขานะคะ เราก็ทำตามสไตล์ของเรานะคะ ตอนแรก เราจะตัด นี่นะคะ ถ้าใครมีเป็นพวกกลีบดอกบัว หรือว่ากลีบดอกไม้อะไรที่เป็น ปลายแหลมแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ของพี่ใช้เป็น ใบโกสนค่ะ ตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ตัดให้ปลายแหลมค่ะ แบบนี้นะคะ ใบนึงก็ตัดได้2อัน แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพับใบตองใส่ ใบตองฉีกที่ความกว้าง 6 เซนค่ะ ยาว 15 เซนนะคะ เลือกใบตองให้มี ส่วนอ่อนๆนะคะ ใบอ่อนๆ พับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วนำใบโกสนที่เราตัดไว้ วางลงไปตรงกลาง แบบนี้นะคะ ให้ปลายโผล่ขึ้นมา แล้วใช้แม็กเย็บโคน ใบโกสนแบบนี้ แล้วก็พับลงมาค่ะ ขวาทับซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ ชั้นที่2ใช้แม็กเย็บตรงด้านนี้ไว้ ส่วนที่เหลือตัดออก แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่ง พับลงมา นำใบโกสนมาวางตรงกลาง ใช้แม็กเย็บที่โคน พับด้านซ้ายลงมาค่ะ ด้านขวาลงมาทับด้านซ้าย ชั้นที่2 ขวาทับซ้าย นี่นะคะ แล้วก็มา เย็บ ส่วนที่เหลือตัดออก นี่ค่ะ อีกอันหนึ่งก็ได้ ดูอีกอันนึงนะคะพับลง นี่นะคะ ใช้อยู่ประมาณ36อันค่ะ ฐานกว้าง7นิ้วนะคะ จะใช้กลีบแบบนี้36อันค่ะ มาเริ่มปักชั้นที่1นะคะ เราจะใช้12กลีบนะคะ ต่อ1ชั้น เลือกอันที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะ
ชั้นที่1นะคะ ต่อไปชั้นที่2ชั้นที่2ก็จะทับกัน ชั้นที่2เสร็จแล้วนะคะ
เริ่มสวยแล้วนะ ต่อไปชั้นที่3สุดท้าย นี่ค่ะ แล้วก็เอาดอกไม้มาตกแต่งนะคะ ใช้ดอกไม้ เอาโทนสีเดียวกันเลยนะ ในตัวอย่างเป็นดอกพลาสติกนะคะ ถ้าใช้ดอกจริงก็ ใช้พวกตะปูเข็มช่วยยึดได้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ปักธูปปักเทียน เสร็จแล้วค่ะกระทงฉัตรนภา ไม่มีใครเหมือน ตั้งชื่อเองเลยกระทงฉัตรนภานะคะ จะได้คู่กับกระทงธนดลที่ทำไว้คลิปก่อนนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นดอกดาวเรืองก็จะสวยกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ